ฝนตกถนนลื่นใช้ four wheel ขับสบายมากครับกำลังเหลือๆระบบ Paddle Shift ดีมากครับเวลาตอนช่วยลงเขา เราสามารถเล่นเกียร์ลงไปเกียร์ต่ำเลือกเกียร์เองได้
อืม
อยากให้ทุกคนลองเปิดใจดูก่อนครับลองมาทดลองขับดูว่าสมรรถนะของรถเป็นยังไงบ้าง ระบบ 4 wheel ที่มิตซูมีอยู่เป็นไงบ้าง
ก็จากที่วันนี้ มาพูดคุยกับปูก็จากเห็น Facebook ว่าปลาดำตัวน้อยก็คือตัวนี้นั่นแหละพาลุยทุกเส้นทางเลย
ครับ
แล้วก็เลือกไม่ผิดจริงๆก็เลยอยากที่จะสัมภาษณ์ปู
ครับ
ว่าทำให้รู้สึกแบบนั้นใช้เดินทางไปเที่ยวไหนมาบ้าง
เป็นทริปที่แบบ ปุ๊บปั๊บครับ ไม่ได้วางแผนอะไรมากก็ตั้งเป้าว่าเราจะไปเที่ยวบนดอยกัน ออกจากจันทบุรีตอนเช้าครับตีสี่แล้วก็ ขับ ไปเรื่อยจุดหมายแรกก็อยุธยาครับ
ค่ะ
อยุธยาอ่างทอง นครสวรรค์
ค่ะ
แล้วก็พักก่อนอีกวันหนึ่งก็ต่อไปที่ กำแพงเพชร ลำปางจบที่เชียงใหม่
เชียงใหม่
ในตัวเมืองครับ วันแรกก็ในตัวเมืองก่อน
ตอนขับขึ้นเขาทางไกลเป็นยังไงบ้าง
คือขึ้นเขาเนี่ยจะเริ่มเป็นวันที่2แล้วครับกำลังรถมันเหลือมันสบายมากครับขึ้นเขาทางชันฝนตก
อือฮึ
ระบบช่วยเหลือของรถ ได้ใช้ครบเลยครับ ดีมาก
ได้ใช้ครบเลย
ครับผมแล้วก็ ฝนตกถนนลื่นใช้ four wheel ขับสบายมากครับกำลังเหลือๆมีกรณี เราขับตามคันอื่นไปใช่ไหมครับ
ค่ะ
คันอื่นจอดทางชัน
อือฮึ
เราตามหลังไปเราก็ต้องจอดใช่ไหมฮะ
อืม
แต่เราสามารถ เร่งแล้วก็หลบขึ้นไปได้เลยสบายๆกำลังเหลือมาก
อืม
ระบบ Paddle Shift ดีมากครับ เวลาตอนช่วยลงเขา เราสามารถเล่นเกียร์ลงไปเกียร์ต่ำเลือกเกียร์เองได้
ค่ะ อืม
ระบบ 4 wheel ของเรา เวลาขึ้นเขา แค่เป็น 4 high ธรรมดา full time เราก็ขึ้นแบบสบายๆครับ ยังไม่ต้องไปปรับเป็น 4 low ครับ
อืมค่ะ
แล้วตอนที่ผมไปอ่ะ ฝนตกตลอดทางเลยครับ ตอนขึ้นดอย
ค่ะ
วิสัยทัศน์มันดีครับ
ค่ะ
เด็กๆไม่นั่งแล้วไม่กลัวครับ
ค่ะ
ครับ
เวลาเดินทางไกลความปลอดภัยสำคัญมากเลยรถคันนี้ปูรู้สึกยังไงบ้างคะ
เดินทางไกลจริงๆทริปเนี่ยผมขับคนเดียวนะ ไปกลับประมาณ 2,000 กว่ากิโล
อืม
แล้วก็อย่างขากลับเนี่ยผมขับคนเดียว หลังจากลงดอยมาก็
ค่ะ
ยิงยาวกลับมาบ้านเลย
อา
ความปลอดภัย ที่เห็นได้ชัดก็คือเตือนการชนด้านหน้าครับอย่างช่วงจังหวะเราขับแล้วเรา
อืม
มีเหม่อมีเผลอ
อืม
มันจะเตือนมาเลยว่าเราจะชนละ มันจะเตือนให้เราเบรก
อะฮะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ได้ใช้
อืม
Adaptive Cruise Control ครับล็อกความเร็วอัตโนมัติ
อืม
อันนี้เวลาขับทางไกลอ่ะ
อะฮะ อืม
ใช้ได้ดีมากเลยครับ เพราะว่าเขาจะชะลอตามรถคันหน้าให้
ค่ะ อะฮะอืม
ถือว่า ทำให้เราขับแล้วไม่เหนื่อยครับ
ค่ะ
ครับ
ตลอดการเดินทางที่ขับรถชอบระบบอะไรในรถมากที่สุดคะ
ก็ ผมยกให้ 4 wheel ระบบ
อือฮึ
4 wheel แบบ full time ครับผมใช้ตลอดเลย ไม่ว่าจะเป็นฝนตก
ค่ะ อือฮึ
ขึ้นเขา
อืม
หรือลงเขา
อืม
ระบบนี้ใช้ดีมากเลยครับ แล้วก็อีกระบบหนึ่ง
ค่ะ
ขอยกให้เตือนกันชนด้านหน้า เพราะตัวเนี้ยผมชอบหันมาคุยกับแฟนแล้วเผลอตัวนี้จะเตือน
อืม อือฮึ
บ่อยมากครับ
ขอคำคมให้รถคันนี้หน่อยค่ะ
ก็รถครอบครัวนะครับผมก็ให้ ครอบครัวปลอดภัยเชื่อใจได้ครับ
อยากฝากอะไรสำหรับคนที่จะอยากออกทริปแบบปูพาครอบครัวไปเที่ยวแล้วมองหารถอยู่คะ
ก็ อยากให้ทุกคนลองเปิดใจดูก่อนครับลองมาทดลองขับดูว่าสมรรถนะของรถเป็นยังไงบ้าง ระบบ 4 wheel ที่มิตซูมีอยู่เป็นไงบ้าง อย่างที่ผมบอกนะครับ ครอบครัวปลอดภัยเชื่อใจได้ครับ
อะฮะ วันนี้ก็อยากจะขอบคุณปูนะคะที่มาร่วมแชร์ประสบการณ์ดีๆในทริปท่องเที่ยวกับครอบครัวกับรถคู่ใจค่ะ หวังว่าคราวหน้าถ้ามีโอกาสได้เดินทางก็จะมาร่วมแชร์ประสบการณ์ร่วมกับเราอีกนะคะขอบคุณค่ะ
ครับได้ครับครับ มิตซูบิชิปาเจโร่คันนี้พาผมไปทุกที่ที่ผมอยากไป